อยากจะบอกว่าทุกคนจ๋าจริงๆราคา 359 บาท
กดตามไซส์มันเป็นไซส์เหรอในตะกร้าเป็นไซส์เหรอจ๊ะ
359 บาทแต่ในไลฟ์แม่เกดเท่านั้นเหลือแค่
198นะคะเป็นผ้าฝ้าย
198 198ใครจะเอาสีขาวสีดำเลือกกดได้เลยลูกจ๋า
100% นะคะ
อุ้ยของมาถึงแล้วขอบคุณค่ะ ลดค่ะบอกเลยว่าลดเยอะมากจาก 359บาท
เป็นผ้าฝ้ายใส่สบายจ้ะระบายอากาศดีการตัดเย็บดีค่ะ
จริงค่ะ ดู ใช่ค่ะทุกคนดู นี่เห็นไหม
เป็น free size นะจ๊ะอก32ถึง48นะจ๊ะความยาว 29.1 ค่ะ
อะไรจ๊ะ แม่เกดยังช่วยเลย ขอบคุณค่ะ ที่บอกใครเขียนเมนวันนี้แม่ก็หันแต่ไกลนู้นเห็นไหมอ่ะ
อ่านเลย
เอาอยู่ไกลก็กลัว แม่น่ารักขอบคุณค่ะ รีบกดเลย ชุด10อ๋ออันนู้น คุ้มมาก โอ้โหไม่เกตนะว่าน้องกดไปแล้วตอนนี้คือกดเลยเพราะว่าตัวนี้เสื้อตัวนี้ก็จะแบบว่าได้แบบ สองสีน้องชอบสีไหนบอกเลยจากราคา359เลยนะตอนนี้พี่แจมเหลือแค่
ต้อง 198นะคะในไลฟ์ของแม่เกดเท่านั้นนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นผ้าฝ้ายนะคะทุกคน
198 198ทุกคน นี่ ใช่ค่ะ รีบกดรีบสั่งรีบยืนยันนะคะใส่ตะกร้ากันเลยค่ะใส่ตะกร้าเลยจ้า แวะไม้กำลังใจกดจอกดใจด้วยนะจ๊ะ กดจอกดใจได้นะลูกจ๋า มาจ้า
ผู้ชายก็จะเป็นลุคเท่ๆผู้ชายผู้หญิงใส่ได้นะผู้ชายผู้หญิงนะตรงนี้
รีบกดรีบสั่งค่ะ
พี่เจมอก34นะคะใส่ได้จะเป็นแบบนี้นะ อก34สูง163นะคะ
ค่ะ
ใส่ได้จะประมาณนี้ แม่ก็อก36เนาะ
ใช่ค่ะ
แม่อก36
36ได้ประมาณนี้
เดี๋ยวให้ดูผ้าใกล้ๆมองไม่เห็นในใส่แว่นตาผ้าจริง
เอาดูพี่แจมเดี๋ยวแม่ไป
อ่ะ
ไปลองกินกัน
ดูความละเอียดของผ้า
ใช่พี่เจมส์ถ้าใส่ในกระโปรงจะสวยเขาบอก
ใส่ในกระโปรงเอาใส่ในกระโปรง
เอาลองใส่
ใส่กระใส่
ใส่หน้าไหลเลยใส่ลงไปเลย
ใส่ตรงนี้
ใช่ เห็นไหม ส้นสูง
อ่ะ
กดเลยจ้ะกดเลยนะคะ
ชาลาวเซ่
เดี๋ยวพี่เจมมานะ
ใส่ใส่ตรงไหนใส่ตรงนี้ดูใส่แต่ดูอันเอเดี๋ยวนะ
กดเลยนะคะกดเลย
อ่ะถ้าเราเอาใส่ไว้ในกระโปรงมันก็จะเป็นแนวบุคลิกแบบนี้นะ เนี่ย ไม่ใช่เหรอเหลไม่เห็น ใส่ในกระโปรงถ้าเป็นผู้หญิงใส่แบบกระโปรงหรือกางเกงขาสั้นนะคะก็จะเป็นลุคแบบนี้เนาะ แล้วก็ในไลฟ์ไม่เกตเท่านั้นนะทุกคนราคา198นะคะเป็นผ้าฝ้าย
จาก 350 นะเหลือ 198เท่านั้นจ้ะ
100% จาก 350นะ เอาปากปิดค้าง บ้านแม่สวยเอาขายเสื้อนี่เถอะ ขายเสื้อนี่เถอะ
โอ้ย
บ้านแม่สวยเอาขายเสื้อ ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เสื้อเป็นเสื้อ oversize สีดำมีสีดำกับสีขาวนะคะ
อ้าว
ไม่มีกางเกงขาสั้นใส่กับยีนสวยกว่า มา
เออเห็นไหมใส่กับยีนขายาวก็จะเป็นรูปแบบ
นี่เห็นไหม
เอาแม่
ใส่ส้นสูงกับแม่
แม่ดู
ดู ไม่ต้องหยับมาตรงนี้อย่าฟังมีเดี๋ยวเราอ่านไม่ได้
อ่ะ ทุกคนดู นี่ ปกติราคา359 บาทอ่ะทุกคนจ๋าตอนนี้เหลือเท่าไหร่
198ค่ะ
ปกตินะคะอยู่ที่ราคา 350 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มาในไลฟ์ของแม่เกดนะคะ อยู่ที่ราคา
198
198 นะคะทุกคนตัวนี้จะเป็นเสื้อ oversize นะครับไซส์ตั้งแต่ 32 จนถึง 48 นะคะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เลยนะครับ เป็นงานพรีเมียมนะครับตัวนี้
อก 32ถึงเท่าไหร่นะคะ
อะไรนะครับ
อกตั้งแต่เท่าไหร่นะ
อก 32 ถึง 48 เลยค่ะพี่จ้า
อกได้ตั้งแต่ 32 ถึง 48 นะคะ
32ถึง 48เลยนะจ๊ะความยาว 29.1 จ้า
ยาว 29.1
อ่า
ตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายด้วยนะคะพี่แซมทรงสวย
ผ้าฝ้าย 100% นะมันไม่ได้เป็นผ้าคอตตอน
ใช่ดูดิ ใช่เป็นผ้าฝ้าย
มันเป็นผ้าฝ้ายนะ
ทุกคนดูเนื้อ
เป็นเนื้อหนาๆแต่ว่าใส่สบายสบายนะใส่สบายอ่ะไม่มีความแบบว่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ดู
ใช่
เนื้อเลยค่ะทุกคน นี่จาก350เราไม่ขายวันนี้มาเพื่อไลฟ์แม่บอกเลยว่าเขาให้แค่ 198นะ
ใช่
และ
คะ
198 บาท
ก็สินค้ามีน้อย
สินค้ามีน้อยนะจ๊ะ
สินค้ามาไม่เยอะให้ไลฟ์แม่เกดเท่านั้นนะจ๊ะ ทุกคนดูกดไปเลยใส่กับขาสั้นได้กางเกงยีนได้หรือว่า
กระโปรงได้
สินค้ามีน้อย
ใส่กระโปรงอย่างนี้ได้เห็นไหม
เอาไว้ข้างในกระโปรงได้ถ้าเป็นผู้หญิงนะ
นะ
ผู้ชายก็เอาใส่กระโปรงได้ถ้าใส่กระโปรง
ใช่ค่ะรีบกดเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายใส่สบายระบายอากาศดีนะครับ การตัดเย็บที่ดีนะครับทุกคน
ไม่รวยเลย
ไปอะ
ฉันบอกว่าผู้ชายก็เอาใส่กระโปรงได้ถ้าใส่กระโปรงใช่ค่ะ
ทุกคนเห็นดูไม่เก็บ แป๊บหนึ่งทุกคนดูนี่คนหมาเพื่อมาอ้วนหัวเขาว่าอ้วนหัวได้ทุกคนขึ้นแล้วนุ๊กทุกคนคนขึ้นจากมูแล้ว
แล้วแม่บอกไม่มีสติหรอก
อ้วน ฉันบอกว่านึกว่า
ใช่ค่ะ มาขายเสื้อค่ะ
ดู
ใช่
ทุกคนเสื้อ
เสื้อทุกคนมา
เป็นเสื้อผ้าฝ้าย 100% อกได้ตั้งแต่32ถึง40เท่าไหร่นะ
ค่ะ
พี่เจ 48 3 2 1
นะคะ
ไม่ใช่
เสื้อนะคะอยู่ที่อกนะคะตั้งแต่32จนถึง48นะครับใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับเป็นเสื้อยูนิเซ็กใช่ไหมครับพี่แจม
ยูนิเซ็กเลยค่ะ
ยูนิเซ็กนะครับใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายได้เลยนะครับเสื้อตัวนี้นะครับจะเป็นไม่ใช่เนื้อผ้า cotton นะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้า <coughs>
ผ้าฝ้ายผ้าฝ้าย 100%นะจ๊ะ
ผ้าฝ้ายครับทุกคน
ป้ายจ้ะ
เป็นงานพรีเมียมนะคะผ้าฝ้ายแท้นะครับเนื้อผ้าไม่ได้บางเลยนะครับ เนี่ยพี่แจ
นี่หรือว่าใครต้องการสีขาวสีดำก็เลือกในตะกร้าได้เลยมี
ใช่
VS ได้เลยค่ะ
คู่ไหมมีคู่ไหมหรือว่ามีตะกร้า
VS ปึ้งคุณแม่
ตะกร้าเดียวเลยจ้ะพี่ๆเลือกสีได้เลยนะคะ
ปึ้ง นั่นแหละค่ะ ดูได้เลยค่ะนางแบบเลิศมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
ใจมันเละวันนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
ได้เป็นหนังแบบเสื้อแล้วใจมันเละ
ใช่
มัน
เอาตะกด
นี่
พี่ๆอยากได้ไซส์ไหนกดเลยนะจ๊ะ
นะ
S M L X L XXL ได้นะจ๊ะ
ใช่เลย
กดเลยสั่งเล
กดตามไซส์ได้เลยนะจ๊ะ
ย
เดี๋ยวนี้จะใส่ไซส์ไหนอะ
ตัวนั้นน่าจะเดี๋ยว
ไม่ใช่แต่ว่ามันมี3ไซส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
มี S M L ทุกคนจ๋า
ตัวนี้ที่พี่แจมใส่ไซส์อะไรคะ
เดี๋ยวน้องดูให้แบบนึงนะ
รีบกดรีบสั่งรีบยืนยันนะคะ
ตัวนี้ XL ใช่ไหม
L
ตอนนี้ขึ้นตะกร้า
XL
สีดำ
อ่า
สีดำตะกร้าหนึ่งอยู่ที่
198 นะคะ
198 จ้า
ตัวนี้เป็นผ้าฝ้าย 100% นะคะ
ไลฟ์แม่เกดเท่านั้นปกติ 350
350 ของแม่ไซส์อะไรอ่ะ
เนี่ย
L เหมือนกันใช่ไหม
XL
XL อ๋อ
XL เหรอว่า
L ทั้งสอง
ใช่
แล้วว่าทำไม
ตัว
นี่
ใส่
XL ทั้งสองตัวเลยนะคะ XL
XL นี่ XL นะ
XL นะครับตัวนี้
แต่ว่าเราใส่ XL เราก็จะดูแบบไอ้นี่หน่อย
ใช่ค่ะ
คือว่าแบบถ้าได้ไซส์แบบว่าตรงก็จะดูดีกว่านี้
ใช่ อันนี้แบบ
มันไหล
oversize ไงพี่
oversize ใช่ไหมคะ
ใช่ oversize เลยนะคะทุกคนค่ะนี่นะคะไปกดในตะกร้าได้เลยนะคะ
ทุกคนดู
แม่
ปกติ
กดราคาขึ้น15 บาทแถมส่งฟรีให้ด้วย
นะคะปกตินะคะอยู่ที่350 บาทแต่มาในไลฟ์ของแม่เกดนะคะในตะกร้าแม่เกดบ้านแม่เกดไลฟ์แม่เกดนะคะวันนี้นะคะอยู่ที่ราคา198
จ้า
บาท
อันนี้นะ
โอเคแม่เพลงไหนอะเพลงไหนว่าอะไรนะ
ที่ว่าเปิดได้อะลูกเดี๋ยว
เพลง
จะได้แบบว่าให้คนมาดูเสื้อหน่อย
เราง่อยอ่ะ
ฮะ
ให้คนมาดูเสื้อหน่อยทุกคนดูจ้ะ350แม่เกดไม่ขายในไลน์นี้เหลือแค่ 198 นะคะ
ไอ้โทรศัพท์ฉันอยู่ไม่รู้ว่าที่แบบทับมา
รีบกดรีบสั่งรีบยืนยันค่ะเพราะว่าตัวนี้ก็มีตะกร้าสีดำแล้วก็ตะกร้าเสื้อสีขาวแต่ที่แม่เกดปักก็คือจะเป็นสีดำตอนนี้
เพลงอะไรอะคุณเจนี่เหรอ ไม่คุณระวังเผลอ เปิดได้อยู่
นะคะ
ได้ผมออกด้วยมันจะได้
จริงๆราคาของเขา350เนาะ
ใช่ค่ะ
350ในไลฟ์แม่เกดเท่านั้นจ้ะพี่แจม
เสื้อราคาเป็นผ้าฝ้าย 100% ราคา 198 บาทค่ะตัวเอ่ง
ใช
ไม่ได้แพงเลยมีแฟนซื้อให้แฟนมีตัวใส่เสื้อตัวซื้อคู่ไปเลยก็ได้คู่ขาวดำคู่ดำคู่ขาวจัดไปเลยค่ะ
ได้
พี่เจมหัวเราะมากเราวางนอนละมือนะคะ
อะไร
ขอเจมหัวเราะมากวางนอนมือกันวะ กดอ่ะกดเสื้อก่อนตอนนี้
มันไม่มีเอาเปิดนี่ก่อน
รีบกดรีบสั่งรีบยืนยันเลยจ้
ลบปกติก็ได้
อันทำไมเปิดเพลงอย่าบอกว่าเจมต้องเต้นด้วย
ใช่จะให้เจมเต้นขายเสื้อไง
อ่า
รีบกดเลย
เต้นโรเลยเดี๋ยวตีไปหาดิ
เมเกตราคาขึ้นจริงเหรอ
ไม่จริง
ได้158นะ มันก็กดได้158นะ
เอา
ก็ดีแล้วไงคะกดเลยกดเลยทุกคนบางคนได้158ด้วยนะ
โอ้ ทุกคนจ๋าบอกแล้วว่าไลฟ์แม่เกดก็จะมาจัดโปรเสื้อทุกคนจ๋าโปรไม่เหมือน ในไลฟ์แม่เกดแน่นอนนะคะในไลฟ์นี้รับไปเลย 198ผู้หญิงใส่ได้แล้วสีดำก็ได้สีขาวก็ได้เนาะรีบกด
198ค่ะ